บวนการลักลอบขนใบกระท่อมข้ามมาทางด่านพรมแดนในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ ล่าสุดวันนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารกำลังลาดตระเวนแนวชายแดน ก็ไปเจอกับพืชกระท่อม 6 กระสอบน้ำหนักกว่า 150 กิโลกรัม พร้อมกับบุคคลต้องสงสัย 5-6 คนค่ะ ที่พอเห็นเจ้าหน้าที่ก็ต่างวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงทิ้งใบกระท่อมเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ดูต่างหน้า โดยวันนี้เจ้าหน้าที่นะคะได้ออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียค่ะ เพื่อเฝ้าระวังบุคคลที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายและก็ไม่ผ่านการคัดกรองโรค โดยพบว่าขณะที่กำลังเดินลาดตระเวนนะคะบริเวณเขตแดนที่ 14 สังเกตเห็นบุคคลต้องสงสัย 5-6 คนอยู่บริเวณริมรั้วกำแพงปูน ที่กั้นแบ่งเขตแดนค่ะ ได้ทำการซุ่มดูเพื่อเฝ้าดูพฤติกรรม จนพบว่ามีการโยนกระสอบสีขาวจากฝั่งมาเลเซีย เข้ามายังประเทศไทย และก็กลุ่มบุคคลดังกล่าว รีบทำการแบกกระสอบสีขาวเพื่อขนย้ายไปบริเวณอื่นทันที เจ้าหน้าที่ค่ะจึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบ แล้วก็เมื่อกลุ่มบุคคลดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่ค่ะ ได้มีการทิ้งกระสอบแล้วก็หลบหนีอาศัยความชำนาญในพื้นที่ ปีนข้ามรั้วกำแพงหลบหนีเข้าไปยังฝั่งประเทศมาเลเซียได้ทัน ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะถึงตัว จากการตรวจสอบพบว่าเป็นกระสอบอาหารสัตว์ แต่ว่าภายในถูกอัดแน่นไปด้วยใบกระท่อมจำนวน 6 กระสอบน้ำหนักรวมประมาณ 150 กิโลกรัม เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมดนำกลับไปยังฐานปฏิบัติการนะคะกองร้อยรอ 5021 เพื่อดำเนินการตามกฎหมายสำหรับพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียทั้งปะดังเบซาร์และก็สะเดาค่ะที่ผ่านมาพบมีการลักลอบขนใบกระท่อม และเป็นช่องทางที่แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยจะคุมเข้ม และมีการจับกุมได้บ่อยครั้ง รวมทั้งมีการซ่อมแซมรั้วลวดหนามที่ถูกตัดออก แล้วก็ถูกทำลายอยู่เสมอค่ะ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่ากลุ่มหรือว่ากระบวนการที่ลักลอบกระทำการผิดกฎหมาย ไม่ได้มีความเกรงกลัวต่ออำนาจรัฐแต่อย่างใดค่ะ